ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องรวยรวยด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ใหม่นะครับ ที่ผมจะพูดถึงเรื่อง วิธีการยักยังไงไม่ให้เสียเปรียบนะครับ เป็นการทบทวนในบทเรียนแรกๆต้นๆของผม ที่ผมทำคลิปมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะเชื่อก็แล้วแต่นะครับ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นวิทยาทานในการรับชมนะครับ แล้ว คลิปนี้ผมก็จะมาแลกเปลี่ยนทัศนะและก็ให้ความรู้ในเรื่องของไฮโลนะครับ วิธีการยักแน่นอนนะครับ มันก็มีวิธีการยักที่ไม่เสียเปรียบนะครับ กับ ในการยักนะครับ แต่ละรูปแบบนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็มาเล่าเรื่องของการยัก เรื่องของพลักษ์ก่อนนะครับพลักษ์ก็คือตัว4 4 5 6นะครับ4 5 6เนี่ยครับ สมมุติมีคนแทงอยู่อย่างนี้นะครับ5 6 6 4 5 4นะครับ ไอตัวนี้นะครับเราก็ ตัดเอานะครับ ตัดเอาแค่นี้นะครับ เข้า6สูงนะครับ โดยที่6 6เอียว6 2เนี่ยไม่ยุ่งนะครับ เอาแค่4 6 6 5นะครับ เอาเข้า6สูงทำไม6เอียว6 2ไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่า ทางด้าน6เอียว6 2เนี่ยมัน อาจจะเป็นต่ำได้นะครับ เป็น6 2เอียวเนี่ยเราขาดทุนแน่ๆนะครับ แต่4 6 5 6เนี่ย มันไม่ขาดทุนนะครับ หมายความว่าถ้าออก6 6 2หรือ6 6 3หรือ3 3 6นะครับ เราได้กินนะครับ หรือ6 6เอียวนะครับ เราได้กินนะครับ แต่ถ้าเรายักในกรณีที่เรายัก6 2 6เอียวเข้า6สูงนะครับไฮโลออก6 2เอียวนะครับ เราขาดทุนเต็มๆเลยนะครับ แต่ในลักษณะของ6 4แล้วก็6 5นี่ครับ อัตราที่จะเสียนะครับ มีน้อยมากที่สุดก็คือไฮโลออก6 4เอียวนะครับ เท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะครับที่จะเสียนะครับ หรือออก4 5 6เต็มๆนะครับ ที่เราจะเสียนะครับ เสีย600 บาท ถ้าเรายัก100เราเสีย600 บาท ถ้าออก6 4เอียวนะครับ แต่ เราจะกินเต็มเนี่ยมีสูงนะครับ มีสูงหมายความว่าไฮโลออก6 6เอียว6 6 3 3 3 6 6 6 2นะครับ เรากินเต็มนะครับ หรือ อัตราที่จะเจ้าตัวมีสูงเหมือนกันนะครับไฮโลออก6 5 2อย่างนี้นะครับ เรามีโอกาสเจ้าตัวนะครับ แล้วเรามีโอกาสที่จะได้มากถึง ประมาณ 40% นะครับ แล้ว ในกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะครับสมมุติไฮโลเป็นอย่างนี้นะครับ มี2ใบอ้าว อย่างนี้เราจะยักหมดไหมไม่หมดนะครับ เราก็เอาแค่ใบเดียวเท่าเท่ากันนะครับ เท่าเท่ากัน เน้นนะครับก็เท่ากันเพราะอะไรนะครับ เพราะบางครั้งไฮโลออกสมมุติเราเอาเข้า2ใบนะครับ2ใบอย่างนี้นะครับ เข้า2ใบไฮโลออก6 6 4อย่างนี้ครับ เราขาดทุนแน่นะครับ ทำไมถึงเอาใบเดียวนะครับ เพราะว่า ไฮโลถ้าออก6 6 4เราก็เจ้าตัวออก6 6 5เราเจ้าตัว6 6 2เรากินนะครับ แต่อีกรูปแบบหนึ่งเราไม่ยุ่งนะครับ พาลักเนี่ยเราไม่ยุ่งตัว5 4เข้า6สูงนะครับ ไม่แนะนำนะครับ แต่ในวันนั้นถ้าวันนั้นนะครับไฮโลออก ทางด้านต่ำมากที่สุดนะครับ ทางด้านต่ำมากที่สุดเราไม่ควรจะเอา6 5 6 4นะครับ เข้าต่ำเอียวนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นการข้ามฝั่งนะครับ ข้ามฝั่งหมายความว่าไฮโลเนี่ยมีสิทธิ์ออกได้ทั้งหมดนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ56รูปแบบนี้ออกได้ทั้งหมดทุกรูปแบบ แต่วันนั้นไฮโลดันตายต่ำเราก็ ไม่ควรจะเอาเข้าอย่างนี้นะครับ เอา5 6 6 4 6สูงเข้าไปเอี่ยวหรือผ่าปากนะครับ ไม่ควรนะครับ ในกรณีอีกกรณีหนึ่งครับ3 4 5ตัวนี้นะครับ3 4 5ตัวนี้ควรจะเอาไปไหนสมมติวันนั้นไฮโลตายต่ำเราเอาควบไปหมดเลยนะครับ ควบไปเข้าเอี่ยวนะครับ เข้าเอี่ยวต่ำนะครับ อัตราที่เราจะได้ เยอะ เยอะนะครับ เยอะหมายความว่า ไม่ควรเอาไปผ่านะครับไฮโลในกรณีทุกกรณีนะครับ2 2เอียวเอียวเอียว2 5 5เอียว6เอียวเอียวอย่างนี้นะครับ หรือ5 2เอียวนะครับ เรากินแน่ๆนะครับ หรือ3 3เอียวนะครับ อย่างเงี้ยเรากินเต็มนะครับ4 4เอียวอย่างเงี้ยเรากินเต็มนะครับโอ้โหอัตราที่จะออกได้เยอะนะครับ สูงสุดถึง17รูปแบบในภายใน56รูปแบบ แต่เราจะเสียนะครับ เราจะเสียไอตัว3 4 5เนี่ยเต็มๆนะครับ คือในกรณีรูปแบบเดียว รูปแบบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนะครับเราจะเสียต่อเดียวนะครับ หมายความว่ายักไป300เราจะเสียต่อหนึ่งก็คือ600เนี่ย ในกรณี5 5 4 4 4 3 3 3 5 5 3 2เท่านั้นนะครับ ในกรณีต่อเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะกินเต็มเนี่ย10ถึงเท่าไหร่นะครับ17รูปแบบนะครับท่านผู้ชม เราควรจะเอาเข้าเอี่ยวนะครับ หรือวันนั้น ไฮโลตายบนนะครับ ตายบน ถ้าจะควบก็ควบมาบน6สูงเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ ทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ พละนะครับ ตัด 4 5 ออก 5 6 6 4 นะครับ เข้า 6 สูง เป็นการวางแผนเล่นแบบ ได้แน่ๆนะครับ ได้แน่ๆแต่ไม่ได้ 100% ว่าคุณจะได้นะครับ แต่ได้แน่ๆได้เปรียบเจ้าแน่ๆนะครับ เจ้าจะกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตัดเข้าตัดเข้าอย่างนี้นะครับ อัตราที่เสียน้อยนะครับ แต่อัตราที่จะได้เงินเยอะนะครับ แล้วสิ่งที่ไม่แนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับ ผมเห็นหลายๆคนนะครับ ชอบ ตัดตัวนี้นะครับ ไม่มีตัวยักษ์ละ ตัดตัว 3 ตัว 4 เข้าเอี่ยวนะครับ ไฮโลจริงๆต่ำก็จริงนะครับ แต่บางครั้งออก 2 3 4 เนี่ยเรากินเราเสีย 900 นะครับ 2 3 4 เราเสีย 900 หรือ 3 3 4 เราเสีย 900 หรือ 4 4 2 เราเสีย 500 นะครับ 3 3 2 หรือ 2 2 3 อย่างนี้นะครับ เราก็เสีย 400 นะครับ ในกรณี 100 บาทนะครับ ต่ำก็จริงนะครับ อาจจะไม่มีเอี่ยวก็ได้นะครับ เห็นหลายกรณีนะครับ ชอบเอาต่ำ3ต่ำ4นะครับ เข้าต่ำเอี่ยวนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำนะครับ อะไรที่จะเข้าเอี่ยวได้บ้างนะครับ ผมพูดถึงกรณีในการยักไฮโลนะครับ อะไรที่จะเข้าเอี่ยวได้มั่งก็คือ 6 เอี่ยวนะครับ 5 เอี่ยว 4 เอี่ยวนะครับ เข้าเอี่ยวได้นะครับ อันนี้นะครับ เอาเข้าต่ำเอี่ยวได้เลยนะครับ ดวงไม่ดีจริงๆ ถึงจะออก 5 5 เอี่ยวนะครับ สมมุติเรายัก 5 เอี่ยวนะครับ 6 6 เอี่ยวนะครับ แค่นั้นนะครับ แล้ว ในอีกกรณีหนึ่ง6 5 เอี่ยวนะครับ เราจะเสียเต็มนะครับ แต่เราจะกินเต็มเต็มเนี่ยครับ2 2 เอี่ยวอะไรเนี่ยครับ4 4 เอี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ เราเอา อัตราที่จะเหลือนะครับ กินแล้วเหลือนะครับ ถูกแล้วเหลือนะครับ เยอะนะครับ เยอะแน่นอนนะครับ ยักษ์3ใบก็ได้900นะครับ สมมติว่าแบงค์ร้อยนะครับ แต่ในอัตราที่จะเสียเนี่ย บางครั้งเราอาจจะกินเต็มเลยนะครับ 900 อาจจะเสียแค่600นะครับ แบ่งออกนะครับ สมมุตินะครับ ผมไม่สาธิตในกรณีที่ว่า มันออกอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปนี้จะยาวไปนะครับ ผมจะพูดถึง ยักษ์แล้วได้เปรียบ แล้วยักษ์แล้วไม่ควรทำนะครับ ก็คือต่ำ3ต่ำ4เนี่ยไม่ควรทำแน่นอนครับ เข้าเอี่ยวนะครับ ยักษ์ที่ได้เปรียบก็คือ6 4 6 4 5 6นะครับทวนนะครับ6 4 5 6เข้า6สูงนะครับ5 4ไม่ยุ่งนะครับจำไว้นะครับ5 4ไม่ยุ่งนะครับเพราะอะไรครับกรณีที่ออก5 5 4หรือ5 4 2เราเสียตังค์นะครับ แต่ อันนี้เป็นเทคนิคในการยักนะครับไม่ควรเอา6สูงนะครับข้ามฟากไปตามเอียวนะครับไม่ควรนะครับไฮโลออกได้หมดนะครับ ออกได้หมดทุกรูปแบบนะครับ ถึง จะ ออกได้น้อยก็จริงนะครับแต่ออกได้หมดทุกรูปแบบนะครับอันนี้เป็นการทริปในการยักง่ายๆเลยนะครับ ยักแล้วไม่เสียเปรียบนะครับ ยักแล้ว ไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับท่านเอาไปนำไปใช้หรือนำไปเล่นเนี่ย ท่านได้เปรียบเจ้า เกือบ 100% นะครับโอเคครับคลิปนี้ ก็ให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ มาตามสัญญานะครับใคร ต้องการ ให้ผมพูดถึง ความรู้แบบไหนนะครับให้คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องรวยๆด้วยไฮโลด้วยนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ